ต้มเล่นซื่อ
พากันมาเอาปลาค่ะ ที่น้าน้องวาลินสามคนยายบัวลอง สาวอีสานแล้วก็น้องวาลินพร้อม
ปลาไหลน้อยตัวน้อย
ปลาไหลน้อยเตี๋ย
มาทัน เฮ้ยจะบอกว่าเขาคู่นี่แหละเอาละ
เพิ่งดูค่ะลงมาเพิ่นขวดปลาไหล
คิดออกมาทัน
ที่พากันเอาด่างเขียวซ่อนค่ะมีสามมาสามคน ทีมงานติดธุระ มาเอาตรง ทงห้
นั่นเนี่ยตัวนึงอะ
วยกุละควาย
นี่ตัวนึงอะ
ปลาน้อยเตี๋ย
ไว้เตี่ยวะตัวน้อยได้เยอะ
โอ้ปลาไหลน้อยปลาไหลน้อยปลาไหลน้อยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเก่งเก่งค่ะเบิ่งดูค่ะความสามารถเพิ่นขวดปลาไหลเพิ่นก็ได้
เอาเงาบอลละ ขอโทษนะบอล
นั่นนั่นนั่นปลาไหลอ่ะ อ๋อโอเคโอเค
เอามา
โอเคโอเค
เหยียบตัวนึงจ้ะเปิดข้อขึ้นเนี่ย
อุ้ยอุ้ยบ่กล้าจับ
โอ้ยเนาะ ตัวนึงเหยียบที่จ้ะ
ตัวนึงเหยียบอยู่
น้ำเข้า
ว่าน้ำเข้า นั่นเห็นแล้วนั่นน่ะค่ะน่ะ เออนั่นแหละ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  ว้าว เฮ้ยเก่งขนาดเลยค่ะ ได้ปลาไหล
ตัวเหยียบมันกันนะ
เออ
นี่ตัวใหญ่มันเห็นมาแย่
เนาะ มีแต่เดี๋ยวได้พอห่างมันเห็นบ่
เห็นอยู่หันบ่ทันมันดอก
นั่น บ่แม่นอยู่ทั้งพุ่นน่ะอยู่ทั้งขนาดนั้นลัดเลือดลัดไปแล้วน่ะมองที่เธอหลกบอลออกมาหั่นน่ะข้างบนพี่ข้างบนตรงนี้นั่นหางหลุดสุดเข้าไปแล้วเออตรงนั้นแหละตรงนั้นละตรงนั้นละเข้าไปอีก
ไป
นั่นนั่น
มันก็ไหวไหว
ปวดปลาไหลเสิร์ฟๆเบิ่งแล้ว ลงเปิดทางสิเอาด่างเขียวซ่อน มันก็หลักก่อไผ่ก็หลายไว้เนาะ วาลินเลิกบ่เนี่ยลงไปจังซ่า
มันกับยังเนี่ย
โอ้ติโอ้ยังบ่ทันได้ร้อยจะร้อนแม่นบ่
ยังบ่ร้อยตัว
อ๋อค่ะ น้องวาลินยายบ่ร้องแล้วก็สาวอีสานเบ้ยสิลงลุยค่ะเบิ่งสิพากันไหวบ่ <laughs> เออสิลองเบิ่งสิพากันไหวบ่
คันบ่มีงาไม้น่ะมันไหวอยู่คันบ่มีขอนบ่มีอัน
แม่นบ่
ต้นว่าไผ่อะ มีงาไผ่นี่โอ้
อ่ะค่ะเดี๋ยวให้น้องวาลินเตรียมเคลียร์พื้นที่ก่อน
ยำเพียดอกเด้อยายอ่อน
ว่ากันเอาบ่หันได้ยินมาละ
เก็บมาพงโพดไปกินเมี่ยง
ยายอ่อน
เฮ้ย
ใบพงโพด
เอาบุ้งโพดกับอันผักบุ้งน้อยผักเขียวไปยำกินนั่น
เอ
เมียงกันเด้อสิยำเพียดอก
อเออเออยำไปยำไปให้ฝากยำน้ำเนี่ย
แต่จังว่าสิยำเพียดอกเด้อ
ยายอ่อนบ่มีฟัน
ยำน้ำเนี่ย
บางมาเกี่ยวเข่าบักจุ
เนี่ยในอัน หมากอันนี้คอยอันบ่เอาเตีย
ไหนหยัง
ของเจ้ามีอะไรบ่เตีย
โอ๊ย ตายละเอามาให้แพร่พันธุ์ยังสิเอาให้พื้นพันธุ์อีกอยู่
เบิ่งหมากอันนี้มันลามมาพี่ยายแค่หมากบวบ
ลาบ่รู้
เอามาให้แพร่พันธุ์แล้วสิมาให้พื้นพันธุ์จังไหน
เออ
ค่ะเห็นบ่ค่ะสุดยอดแล้วค่ะผลงานน้องวลินมัดได้แล้วทีนี้ก็สิพากันเอาขี้ปอดออก
น้ำลึก ขาคู
เอาเคี้ยผักบุ้งออกเบิ่งว่าก้อนน้อยๆคือน้องวลินนี่มันสิได้บ่ <laughs> <laughs> นี่
มัดเสร็จแล้วเขาไหม
เสร็จแล้วเรียบร้อยทั้งนี้ตุ้มหมดแล้วทั้งนี้ตุ้มหมดแล้วเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเห็นไหม
เรียบร้อยค่ะ ทั้งนี้สาวอีสานตุ้มให้แล้ว
มาคอยอัน
หอยเชอรี่
เจอดีค่ะเอา
ได้อยู่ค่ะผลงานได้ปลาคอ มันก็อุ้มน้อยๆเนาะ ปลาคอปลากระเดิดอยู่
เดี๋ยว ลองเข้าไปฟังนั่นเบิ่งปะปุ้ง
เดี๋ยวอีกตัวนึงอะนะ นี่
แล้วตรงนี้
ได้ปลาไหลน้อยโอ้ปลาคอโอ้ปลาคอก็ได้อยู่นะนั่น
นี่ปลาคอปลาคอ
เออมันสิเต้นลงน้ำเอาทำไม
<laughs> ปลาคอกระเดิด
มันว่าแห้งแท้
ที่มันอันอุ้มน้อยๆล่ะ ก็ได้อยู่ก็ตามกำลังเขาเนาะ
กระเดือด มก กระเดือดมกฮะ
โอ้จี
แมงอันนี้ฉันไม่เคยกินเลยไปอยู่อันโคราชทอดให้กิน
แมงยังนี่
แมงสีเสียด
แมงสีเสียดเป็นยังไงล่ะเสเบิ้ง
เข้าไปตอน
ได้บ่เลยจิปลาไหลอ่ะ
เอาแม่อะ ได้สองตัวแล้ว
ว่าเห็นดอกสังหอยมัน
เดี๋ยวมันก็ไต่ขึ้นมา
เอาพริกไปอีกได้ปะล่ะพริกได้ปะ
อาทิตย์ฝนนะกันนะ
ปลากระเดิดลงไปพูนะ
ตัวน้อย เสียสองตัว
อะไร
ตะกอเดือ
<laughs>
ปลากระเดิดดิ
เจ้าประมาท
เขียดน้อยอุ้ย โน่ตัวนี้นี่เด้ปลากระเดิดอ่ะ
โอ้ปลาไหลเอาแม่
โอ้ปลาไหลปลาไหลนั่นนั่นปลาไหล
ไหน
นั่นนั่นนั่น
ลงละ ลงละ
นั่น อย่าว่าแต่
เคลียร์อะไรไปหาคนกันนะ
ขอนน้อยๆขอนนิดๆเด้อ
กินได้ทอด
น้อยๆ
โอ้แมงสีเสียดท่าน
แซ่บมัน
ไป
ไป
หอยเว้า
เน่าเน่า
หอยเว้าเว้า
แล้วกุ้ง
หืม
กุ้ง
อ่ะติดออกจากแพซะนะสิไปอีกกัน
ไป
เบิดไป
นี่หมดแล้ว
ประมาณ หอยเฉลี่ยไหม
ยายเก็บไว้บ่ หมดแล้ว
เนี่ย
เอาสิแล้วเนี่ยสิเก็บเจ้าของบอก
พี่นี่นี่นี่
ติดแล้วเลย
ก้อนแรก โอเคอยู่ก้อนแรกเขาก็โอเคอยู่
เกี่ยวหล่ะเดี๋ยว เดี๋ยว ไปเอาย้ายๆจะว่าเอาหันคือว่า
อ๋ออย่าพุ่น ไป หาเบิ่งอีกก่อน คุณยายอ่อนก็สิเอาปลาบางส่วนไปหมกสู้กินค่ะอาหารเที่ยงนี่น้องวลินน้องวลินกับสาวอีสานแล้วก็คุณยายบัวลองสิพากันสอนอีกก้อนหนึ่ง ค่ะน้องวลินกำลังหาทางหาก้อนอยู่ หาก้อนที่เอาผ่าลงไป เพิ่นเปิดทางอยู่ ค่ะรุ่นก้อนที่สองเนาะค่ะบัดนี้ รุ่นก้อนที่สอง
เขาไปเห็นมันไหม เขาก็ดิ้นกระแทะกระแทะ
น้องวลินสาวอีสานแล้วก็ยายบัวลองค่ะพากันไปดึงก้อนผักบุ้งตั้งแต่ฟังพูนค่ะมาฟังทั้งนี้ตอนนี้ก็พากันตัดเอาเคี้ยผักบุ้งออกจากด่างเขียว ค่ะที่นี่ล้อรุ่นก้อนที่สองเพราะว่าก้อนแรกนั่นคุณยายอ่อนเอาไปหมกให้กินไปแล้ว ก้อนที่สองค่ะ ได้ปลาข้อน้อยได้ปลากระเดิดอยู่ ถือว่า โอเคโอเคอยู่ดอก ปลาข้อน้อยให้ยาย
ขอโทษตุ้มไว้ก่อน
เอาตุ้มไว้ซะแต่เนาะ
หาเนื้อมาใส่ก่อนไหม
ก้อนที่สองก้อนที่สอง ปลากระเดิด ปลาข้อน้อย เอา คุณยายบลอง น้องวลินหาก้อนไม้อยู่ ก้อนไม้ เขาก็เก็บอันนี้ไปก่อนว้าวนี่ไงยาย ปลาคอ ปลาคอปลาคอ
ตามที่ตูอยู่กับพ่อ
ได้อยู่ได้อยู่ปลาคอน้อย
แต่รุ่นนี้ล่ะปลาคอก็มีตัวใหญ่ดอก
เอาอยู่นั่นคืออู้แต่ว่าอยู่หมู่บ้านพักกันเดี๋ยวตัวใหญ่เด้อ ตัวใหญ่อยู่
มันก็บ่
สรุป ปลากระเดือดปลาคอ ก้อนที่สอง